สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดมีโปรลดราคาน่าสนใจที่สุดนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ถึงราคาในแต่ละเดือน รวมไปถึงเราก็ยังมี iPhone รุ่นต่างๆนะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ฝากท่านที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ ท่านอยากจะดูการแกะกล่องรีวิวก่อนซื้อ หรือว่าท่านอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ท่านสามารถมาอัปเดตมาติดตามได้เลยนะครับ ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรา ยังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็มี iPhone 2 รุ่นที่จะมาอัปเดตราคา แล้วก็มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านสนใจนะครับ iPhone 2 รุ่นที่ผมนำมาวันนี้เป็น iPhone 11 นะครับ แล้วก็ iPhone XR หรือว่า iPhone XR นะครับ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้ หรือว่าเล็งไว้ว่าอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาล่าสุดสำหรับเดือนมีนาคมกัน แล้วมาดูตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์กันด้วยนะครับ ว่าถ้าท่านซื้อจะได้เครื่องแบบไหน แล้วก็อุปกรณ์ได้อะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงก็จะมีร้านราคาพิเศษนะครับมาให้สั่งซื้อกันด้วย ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ขอประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้มีการนำ iPhone หลายรุ่นมาจัดจำหน่ายให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆ ท่านกดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้ากดสั่งซื้อไม่เป็น ท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนสั่งซื้อได้ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ อยากจะสอบถามในเรื่องไหนก็โทรกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป หรือว่าถ้าท่านที่อยากจะคุยทางไลน์อยากจะเพิ่มเพื่อนช่องของเราไว้ทางไลน์นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ LINE แอดได้เช่นเดียวกันสำหรับ iPhone นะครับเรามีจัดจำหน่ายหลายรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นใหม่นะครับที่ขายดีตอนนี้ก็จะเป็น iPhone 10 iPhone 8 Plus นะครับรวมไปถึง iPhone รุ่นใหญ่อย่างเช่น iPhone XS Max ตอนนี้สินค้าหมดนะครับถ้าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วขึ้นว่าสินค้าหมดรออีกนิดนึงนะครับกำลังมีการเติมสินค้าเข้ามาสำหรับ iPhone XS Max หรือว่าท่านอยากจะซื้อรุ่นไหนเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับมีงบเท่าไหร่เราจัดไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับมีงบน้อยก็เลือกเป็น iPhone รุ่นเก่าได้ไม่ว่าจะเป็น iPhone 6s iPhone 7 iPhone 8 Plus นะครับหรือว่าถ้าอยากจะสั่งซื้อ iPhone รุ่นใหม่อย่างเช่น iPhone 12 เราก็มีไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันนะครับยังไงแล้วฝากทุกท่านเข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องดู iPhone 2 รุ่นกันเลยนะครับเริ่มดูกันที่รุ่นที่ใหม่กว่านะครับก็คือจะเป็น iPhone 11 นะครับสีที่ผมนำมาแกะกล่องให้ท่านดูวันนี้เป็นสีดำนะครับซึ่งก็เป็นเครื่องที่ผมซื้อมาใช้งานเองใช้ถ่ายคลิปหรือว่าใช้งานอื่นๆนะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องที่ก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับมีความสวยงามมีความเงางามท่านใดสนใจอยากจะซื้อเครื่องรีวิวนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ผ่านทาง call center ของเรา ขายราคาพิเศษนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับสำหรับ iPhone 11 จะมีให้เลือก 2 แบบ แบบแรกก็คือจะเป็นรุ่นเก่านะครับ มีอุปกรณ์มาให้ครบ มีทั้งหัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็หูฟังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่หรือว่า New Box ก็จะได้เฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือที่มีมาให้สำหรับ iPhone เครื่องนี้นะครับ มีคู่มือในการใช้งานทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็มีสติกเกอร์ของ Apple นะครับ ส่วนอุปกรณ์เครื่องนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นรุ่นเก่าก็จะมีหัวชาร์จแถมมาให้เป็นแบบเล็กๆ แบบนี้นะครับ มีโลโก้ของ Apple รวมไปถึงก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็หูฟังแถมมาให้ ซึ่งผมก็ได้แกะออกไปแล้วนะครับ สายชาร์จของเขารุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าก็จะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่นล็อตผลิตเก่า สายชาร์จของเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB Type A to Lightning นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็น USB Type C to Lightning ก็จะต่างกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับสำหรับรายละเอียดโดยรอบ ด้านล่างมีลำโพง แล้วก็มีที่เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็โดยรอบก็จะมีปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง รายละเอียดเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่อง iPhone 11 นะครับ ให้กล้องมา 2 ตัว ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ มีเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ ultra wide มาให้ ซึ่งก็จะเหมือนกันกับทางด้าน iPhone 12 ตรงกลางมีโลโก้ของ Apple เป็นสีเงินเงินเงาเงาๆแบบนี้นะครับ จะไม่มีคำว่า iPhone อยู่ด้านล่างโลโก้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ราคาปัจจุบันก็ประมาณ 20,000 ต้นๆ ถ้าซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ประมาณ 10,000 ต้นๆ เดี๋ยวผมสรุปมาให้นะครับสำหรับราคาของ iPhone 11 ดูต่อกันที่ทางด้าน iPhone XR หรือว่า iPhone XR กันบ้างนะครับ เครื่องที่ผมนำมารีวิววันนี้ก็เป็นเครื่องจากร้านของเรานะครับ เป็นเครื่อง New Box เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องสำหรับรุ่นใหม่ๆ เขาก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะโชว์ด้านหลัง iPhone XR นะครับ ให้กล้องมา 1 ตัวเท่านั้น มีโลโก้ของ Apple อยู่ตรงกลาง ด้านล่างมีเขียนคำว่า iPhone นะครับ สีที่ผมนำมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกับทางด้าน iPhone 11 นะครับ ซึ่งทุกท่านก็ทราบกันเป็นอย่างดีว่า iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นั้นมีขนาดที่เท่ากัน หน้าจอเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็เป็นในเรื่องของกล้อง แล้วก็ชิปการประมวลผลเท่านั้น ถ้าถามว่ารุ่นไหนดีกว่า แน่นอนว่าก็ต้องเป็น iPhone 11 นะครับ ในเรื่องของกล้องที่ถ่ายรูปได้ดี ชิปการประมวลผลที่แรงกว่านะครับ แต่ว่า iPhone XR ปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคู่มือในการใช้งานนะครับ ก็มีมาให้ประมาณครึ่งหนึ่งของคู่มือ iPhone 11 เครื่องเมื่อกี้นะครับ มีคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษ มีเข็มจิ้มซิม แล้วก็มีโลโก้ของ Apple 1 ลูกนะครับ นอกจากคู่มือก็จะมีสายชาร์จที่ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ จะต่างจาก iPhone 11 เมื่อกี้ ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องก็เรียกได้ว่าเหมือนกันกับทางด้าน iPhone 11 นะครับ ด้านล่างมีรูเสียบสายชาร์จอยู่ตรงกลาง แล้วก็โดยรอบของตัวเครื่องก็มีปุ่มอยู่เหมือนกันทุกอย่างกับทางด้าน iPhone 11 เราก็จะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็น ความสวยงามหรือว่าเป็นรายละเอียดทั้งหมดของ iPhone เครื่องนี้ ในส่วนของการใช้งานนะครับ เมื่อเปิดเครื่องการใช้งานต่างๆ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างกันกับทางด้าน iPhone 11 ไม่ว่าจะเป็น feeling ของการ touch screen ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกันมากๆ ซึ่งถ้าท่านซื้อวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับ iPhone XR นะครับ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆ น่าจะเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้มีมาให้ท่านได้ดูทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับ ท่านสามารถนำข้อมูลราคาจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลย หรือว่าถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อจากเรา เราก็มีจัดจำหน่ายให้ท่านนะครับทั้ง 2 รุ่นเลย ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Lazada สำหรับ iPhone 11 เป็น New Box นะครับ เป็นล็อตผลิตใหม่ ก็คือมีเฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จเท่านั้น จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 นะครับ ราคา 22,100 บาท มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิก ในส่วนของการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 15 วัน มีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อ iPhone 11 จากร้าน Studio 7 นะครับ ก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน iPhone XR นะครับ จัดจำหน่ายโดย Lazada เช่นเดียวกัน เป็นเครื่องศูนย์ เครื่องใหม่ ประกันศูนย์ 1 ปีเต็มนะครับ ราคา 17,590 บาท มีให้เลือกประมาณ 6 สีนะครับสำหรับความจุก็มี 2 ความจุ ในส่วนของการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน 7 วันนะครับ เงื่อนไขการเปลี่ยนคืน เป็นไปตามที่ Lazada กำหนด ท่านใดสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone XR นะครับ 17,590 บาท จาก Lazada ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee กันบ้างนะครับ เป็นร้าน Shopee Mall ที่ Shopee จัดจำหน่ายเองสำหรับ iPhone 11 New Box นะครับจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio ซึ่งก็มาขายผ่านทางร้าน Shopee Mall นะครับราคาเริ่มต้น 22,100 บาท ถึง 24,100 นะครับสั่งซื้อวันนี้มี Shopee Coin คืนให้ 40 Coin นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง ท่านใดสนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกไว้ว่าเป็นของ Shopee หรือว่าของ Lazada ส่วน iPhone XR นะครับความจุ 64 กิกเป็น New Model หรือว่าเป็น New Box นะครับจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio เช่นเดียวกัน ราคา 16,900 บาทนะครับซื้อวันนี้มี Shopee Coin คืนให้ 40 Coin จัดส่งฟรีถึงบ้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับถ้าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วสินค้าหมด ท่านสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์สำรองได้นะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับส่วนคนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับสำหรับ iPhone XR เป็นเครื่องไทยแท้นะครับท่านก็กดที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างเมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะครับสำหรับ iPhone XR จากร้านของเราขายอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับทุกเครื่องสามารถเก็บเงินปลายทางได้ ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อเข้ามาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกับทาง call center ของเราก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่ท่านจะสั่งซื้อ iPhone XR จากเรานะครับ 15,900 บาท เครื่องไทยมือหนึ่งนะครับ ส่วน iPhone 11 จากร้านของเรานะครับ 22,200 บาท เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย แล้วก็จะมีทั้งล็อตผลิตใหม่ แล้วก็ผลิตเก่านะครับ ยังไงท่านสอบถามก่อนที่จะสั่งซื้อ ด้านล่างเป็น iPhone 10 นะครับ 13,900 แล้วก็ iPhone 8 Plus 12,500 บาท ท่านอยากจะซื้อก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ มีงบเท่าไหร่เข้ามาพูดคุยกันก่อน นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าที่ผมได้รวบรวมเอามาให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับ ท่านชอบของร้านไหน สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้มีจัดจำหน่ายอยู่ 2 ค่ายเท่านั้น ไปดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 มีขาย 3 ความจุ 64 128 แล้วก็ 256 กิกนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 22,100 บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีประมาณ 3 แบบนะครับสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเริ่มต้น 16,700 ลูกค้าใหม่ก็ 16,700 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปรพิเศษก็จะสำหรับคนที่ใช้เบอร์แบบรายเดือนของ True Move H อยู่แล้วนะครับ เริ่มต้น 13,200 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า ส่วนทางด้าน iPhone XR นะครับ มีจัดจำหน่าย 2 สี ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปร เริ่มต้น 7,400 บาทสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ลูกค้าใหม่ 8,400 นะครับ ลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ก็ 8,400 บาทเหมือนกัน ท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ สามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 ราคาเริ่มต้น 11,700 บาท ตอนนี้มีเหลือ 3 สีนะครับ สีแดง สีเขียว แล้วก็สีม่วง ซึ่งรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เลือกก็จะมี 3 แบบ เริ่มกันที่โปรแรกนะครับ รายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 11,700 บาท มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 4,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 15,700 บาท ตรงกลางเป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 13,700 นะครับ มีค่าบริการล่วงหน้า 2,000 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 15,700 แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 11 ความจุ 64 กิกได้ที่ราคา 15,700 บาท มีค่าบริการล่วงหน้า 1,500 นะครับ ส่วน iPhone XR ของ dtac นะครับ ความจุ 64 กิก ปัจจุบันเหลือเฉพาะสีขาว ราคาเริ่มต้น 7,000 บาทนะครับ เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกกัน 3 แบบสำหรับแบบแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 7,000 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 11,000 บาท ถัดมานะครับ เป็นโปรรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 9,000 บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 12,000 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นโปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 11,000 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 13,000 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะซื้อ ท่านสามารถไปซื้อได้เลยที่ dtac Shop ทุกสาขา ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ